Afraid to let go. Uh, you decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.
สวัสดีนะวันนี้จะมาสอนทำไอเสียง Siri นะ เสียง Siri เวลาโดเนทเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อน ตอนก็ <laughs> ทุยก่อนอื่นเราต้องเปิด O B S เราต้องมีโปรแกรม O B S ก่อนนะ ก่อนอื่นแป๊บนึงนะ วะเออนี่เออเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะ เสียงมันก็จะขึ้นประมาณนี้เดี๋ยวเออไหนวะไอ test donate จริง
This is a test donation for เก้าดอลลาร์
ประมาณนี้นะ หูเกือบแตกเมื่อกี้ ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ อ่าก่อนอื่นเลยเรา ทุกคนน่าจะมีโปรแกรม O B S Studio <laughs> ทุย O B S Studio อยู่แล้วนะ ลิ้นพันกัน ถ้าผิดพลาดยังไงเร็วไปหรือช้าไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า <laughs> มาคิดคอนเทนต์แล้วก็มาทำเลย ไม่ได้เตรียมตัว อ่ะ ก่อนอื่นเรามีโปรแกรม O B S Studio แล้วเราก็เข้ามาที่ Google นะ เราต้องสมัครเอเขาเรียกว่าอะไร Streamlabs เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ใครยังไม่มี Streamlabs นะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วก็ไอตัวโปรแกรม O B S นะ เราจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ อ่ะ พอมา อ่า ขอกลับไปหน้าแรกก่อนนะ กลับไปหน้าแรก ไปหน้าแรก อ่ะ หน้าแรก พอเราสมัครอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาหน้านี้นะ อ่า แล้วก็มาที่ตรงนี้ คำว่า ดูไหมเออ ยังอ่านอยู่นึกว่ายังไม่ได้อ่าน มาที่คำว่าตรง อ่า ขวามือนะ ตรงนี้ alert box นะ alert alert box มี S ตรงไหนวะ อ่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะ หาคำว่า donate หรือว่า donation เลยนะ อ่านอังกฤษก็ไม่ค่อยจะคล่องหรอก อ่าเราเลื่อนลงมานะ มาที่คำว่า open อะไร speak speak เนี่ย text to speech speak speech speak อ่ะ แล้วเราก็มากดที่ ตรงนี้นะ อ่ะตอนตอนแรกมันจะเป็น visible <laughs> ตอนนี้ก็เป็นอ่ะ เปิดให้มันเป็นอย่างนี้นะ โอ้ยตายกู ตรงนี้ขั้นต่ำก็ ศูนย์ ศูนย์บาทนะ เวลาคนโดเนท ก็ขั้นต่ำศูนย์บาทหนึ่งบาทก็ได้นะ อ่ะ นี่ก็ให้อ่านเป็นภาษาอะไรภาษาไทยก็ เลือก ตรงนี้ก็ปรับ โลไว้นะ ตรงนี้ก็ปรับเป็น volume ก็คือเสียง ก็เอาไว้เจ็ดสิบหกก็ได้ หรือว่าจะปรับลงก็ได้แล้วแต่ อันนี้ก็ปรับเป็นอันนี้ไว้นะ โอเค ก็มีแค่นี้นะ ส่วนใครจะมาปรับอะไรเพิ่มก็ได้นะ อ่า follow ก็ไม่น่าจะมีนะ follow มีแต่ไอ้ตรงนี้ มีแต่ไอ้ ไม่มีเสียงพูดนะ ไม่มีเสียง Siri น่าจะมีแต่ donate นี่เราก็มาคลิกตรงบวกนี่นะ อ่า โอเค อย่างนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ เม้นได้นะ สอบถามได้ โอเค ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ เม้นไว้นะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย